สวัสดีครับ วันนี้พ่อพีทมาที่ถนนสีลมซอย ยี่สิบ นะครับ อ่าถนนสีลมซอย ยี่สิบ นะครับ เป็นที่ตั้งของตลาดวัดแขก หรือวงเล็บนะครับ ซอยประชุมนะครับ อ่าจะอยู่ตรงข้ามกับ วัดแขกนะครับ เดี๋ยวพ่อจะเข้าไปดูนะครับ ที่ตลาดวัดแขกเนี่ย มีของกินของขายอะไรบ้างครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีขายกล้วยปิ้งนะครับ สองลูกยี่สิบห้าบาทครับ มีขายมะม่วง มีขายผลไม้หลายๆอย่างเลยครับ
วันนั้นไปอยุธยา
เดี๋ยวคุณพ่อขอดูฝั่งขวาแล้วกันนะครับ
กูโทรกินเลยกินมันตีนเหลือการกูยอมกินแล้วตีนอ่ะไม่กินข้าวใครเลยนะ
ขายขนมครับ
ใจหาขึ้นมา ฮัลโหลค่ะ เลยแก้วใช่ไหม
มีขายกับข้าวด้วยครับ
ต้องใช้น้ำแข็งด้วย
ฝั่งซ้าย นี่ก็จะเป็น เต้าหู้ครับ น้ำเต้าหู้ครับ มีเค้ก ชิ้นละยี่สิบห้าบาทครับ เค้กน่ากินมากเลยครับ ตอนนี้มีขายก๋วยเตี๋ยวหลอด ธรรมดาห้าสิบบาทพิเศษหกสิบบาท ข้าวต้ม ผัดกะทิโบราณครับ โอ้โห เนี่ยทั้งซอย สีลมซอยยี่สิบเนี่ยครับ ทางเดินของกินข้างทางทั้งสองฝั่งครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ย เยอะแยะเลยอะครับ
When you see Thai food become the yellow color from turmeric. Yellow. Yes. And the last one very important also for
ตรงนี้ขาย
this is
ขายพวกผักครับ
or Thai ginger. Why I say finger ginger? Look like a my finger.
ขายเป็ด
Very important.
ซาลาเปาครับ ลูกละยี่สิบแปดบาท ถ้าหมั่นโถเนี่ยลูกละสิบแปดบาท นี่เป็นขายพวกคุกกี้ธัญพืชครับ
เหลือว่าเหลือคุกกี้ธัญพืชกับพาย
อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกว่าบาร์เหรอครับ
อ่าอันนี้เป็นอ่าบาร์ธัญพืช
อ๋อบาร์ธัญพืชนะครับ
ตัวนี้จะไม่มีน้ำตาลปรุงแต่งนะฮะธรรมชาติหมดเลย
ครับ มีพายลูกตาลด้วย
อันเล็กจะเป็นสามห้าสามอันร้อย
อ๋อ อันนี้สามสิบห้าบาทครับสามอันร้อยครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นพวกตลาดครับเป็นตลาดสดครับ มีขายกับข้าว มีร้านขาย เป็น ข้าวขาหมู แล้วก็มีขายปอเปี๊ยะสด ตลาดวัดแขกเลยครับ ฝั่งซ้ายมีขนมจีบปูกุ้งหมูยกฮักเก๋าด้วยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยดีกว่า
มันไม่ได้บอกนะ
มีขายน้ำ ผลไม้ครับ น้ำส้มน้ำสตรอเบอรี่น้ำสวรส ขายกับข้าวครับ ตรงนี้มีขาย พวกเสื้อผ้า ขายกับข้าว ไก่ทอดสิบห้าบาท ข้าวกะเพรา หมูสับไข่ดาวยี่สิบห้าบาท ขายของหลายอย่างเลยครับ สองฝั่งข้างทาง จะเป็นพวก กับข้าวข้าวแกงต่างๆนะครับ ซะส่วนใหญ่นะครับที่ขาย ระหว่างเดินก็ต้องระมัดระวังเรื่องรถ นิดนึงครับเพราะว่าจะมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดนะครับ มีขายหมูกรอบด้วยครับ ขีดละเจ็ดสิบบาท เสื้อกางเกงครับ กระเป๋า ฝั่งซ้ายก็จะมีผลไม้ ร้าน กับข้าวครับ โอ้ผลไม้ขายเยอะเหมือนกันนะครับ นอกจากกับข้าวแล้วเนี่ย รถเข็นผลไม้เยอะแยะเลยครับ หลายคันเลยครับ จะกินจะเลือกคันไหนดีเนี่ย ฝั่งขวาก็มีพวกรองเท้านะครับ ของใช้ต่างๆ ผลไม้
ไม่เดี๋ยวไปเคลียร์ก่อน
ผลไม้
ก็ไม่รู้ไปไว้ตรงไหนเหมือนกัน
ไส้กรอกหมูเปรี้ยวไม้ละยี่สิบบาท
แม่รู้สี่อันน่ะ แม่พูด
หมูปิ้งก็มีหมูยอก็มีครับ ข้าวเหนียว ปลาทูไข่ชะอม
ยังไม่หมดเลยนะแต่บัตร บัตรอีกแล้ว
ในซอยนี้นะครับมีของกินของขายเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
เมื่อวานนี้ยัง
รองเท้า มีขายสตรอเบอรี่ด้วยครับ มะเขือเทศครับ ลำไยแก้วมังกรครับ ชมพู่ครับ จากหน้าถนน สีลมซอยยี่สิบเนี่ยนะครับมาทะลุ ซอยประดิษฐ์นะครับ มีอ๋อไข่เจียวทรงเครื่องครับ อาหารตามสั่งเป็นไข่เจียวนะครับแล้วก็มี พวกไส้กรอกลูกชิ้น กาแฟ ครับ ที่ตลาดสีลมวัดแขก ถนนสีลมซอยยี่สิบเนี่ยนะครับเท่าที่คุณพ่อดูนะครับ ของกินของขายอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นพวกผลไม้ แล้วก็มีพวก กับข้าวนะครับข้าวกล่องข้าวแกงนะครับก็ส่วนใหญ่ครับ ที่พ่อมาถ่ายเนี่ยครับเป็นช่วงเวลา เก้าโมงสี่สิบ อะครับ อ่าเดี๋ยวคุณพ่อนะครับต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องน้องพรน้องพันธุ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ